นี่เรามาอยู่กันที่จันทบุรีนะครับ ลงพวกกันนะครับ ก็แวะมาทักทาย ที่เห็นอยู่นี่นะครับ เป็นชุดสุดท้ายของที่นี่หมดแล้วนะครับนี่ดูลูกปึ๊บนี่ครับ เนี่ยประมาณนี้ลูกประมาณนี้นี่คือล็อตสุดท้ายเขาบอกว่าก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็มีเบี้ยวบ้าง แต่ว่า ราคาพักพวกกันโอ้นี่นะครับ โลละ80นะครับเนี่ยโลละ80นะครับ แต่ไม่ต้องมาจองนะครับ ที่เห็นอยู่นี่มีหมดแล้วครับมีเจ้าของหมดแล้วนะครับ ปีหน้าค่อยว่ากันปีนี้หมดแล้วนะครับ นู่นส่วนคนกินก็ตรงนู้นมาแล้วมาแล้ว
กัดสองมือ ให้ดูเนื้อข้างในแล้วก็กัดกิน
อ่ะ ไปดูกันเนื้อข้างใน กินซะหน่อยก็ได้เขาสาวมาให้แล้วอ่ะ หอมหวานอร่อยมาก อันนี้คือแบบแก่ๆนะเนี่ย สุกจากต้นแล้วก็ไม่ป้ายน้ำยานะครับ เจ้านี้ ออร์แกนิก 100% นะครับ ปกติก็น่าจะเป็นพันนะเป็นพัน แต่ว่าอันนี้พอพวกกัน กิโลละ80กิโลละ80ครับ เนี่ยหมดแค่นี้ครับ ขอบคุณมิตรภาพที่สวยงาม แล้วก็อร่อยอร่อยครับ ตัวอะไรโอ้ย ชน
อะไร
ชน จวดพี่น้องจวด โอ้โหอาจารย์แหวะแล้วครับ
แหวกทุเรียนแหกทุเรียนเอ้ยแหกทุเรียน
โอ้ เอ้ย
เอ อ
โอ้ยลิ้นมาแล้วลิ้น
นู่น
ได้ไหม
อันนี้ลูกกันนิดนึงทำเป็นซ่าดูข้างหลังก็ดู
เดี๋ยว
ข้างหลังก็นู่น
เอา
อันนี้ชิมเลยครับชิมกันที่ลงเลยครับ โอ้ยสวยลูกใหญ่อยู่ตรงนู้นนะครับ
เหมือนแบบ ไม่ได้ไอ้นั่นไม่ได้เปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เปอร์เซ็นต์อันนี้เปอร์เซ็นต์ไม่ถึง ถึงเลยยัง สีไม่ได้ สีไม่ได้ มันต้องอย่างนี้
มันต้องอย่างนี้โอ้โห
นี่โอ้โห
โอ้ย
เฟรมบอก
ทำไปงั้นอ่ะ
อย่างนี้เลยนี่อันนั้นไม่ต้องกินแล้ว
นี่มันต้องอย่างนี้
ทิ้งเลย
ไม่ต้องกินแล้ว กินนี่แล้ว จืดเนี่ยนี่ เอา
อ่ะ
โอ้โห
เอากินไหม
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มในนี่
เออนี่มันเป็นอะไรอ่ะ
ไหนอ๋อมัน
กรอบนอกนุ่มใน
เป็นอย่างนี้แหละ
โอ้โห
นี่อ่อนไม่ได้ไม่ได้
โอ้โหเท่าหน้าเลยครับ
อันนั้นมาอันนั้น
โชว์หน่อย
ชิมนี่ อันนี้อย่าอันนั้น ไม่ถึง
โอ้ยแม่ค้าหิวแล้ว
โชว์หน่อยเอา
อืม
นี่สะใจไหม
นี่
ยิ้มยิ้มได้กินแล้วยิ้ม
สะใจไหม นี่สะใจไหมก๊อฟดูต้องอย่างนั้น
โอ้โหจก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 
อันนี้มันบอกออกแบบ
ไอ้ลิ้นฟัน
ไม่เปอร์เซ็นต์ไม่ได้
ใช่มันออกแบบดิบๆมันออกแบบไม่สุกอะตัดไม่สุก
ลูกใหญ่ครับลูกใหญ่ครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่แต่เปอร์เซ็นต์ไม่ถึงแต่ว่าได้แล้วมีหวานน้อยแต่ถ้าอ่อนมันจะขาวเลย
เออเนี่ย
ไม่นี่ยังไม่อ่อน